ประมาณ20,000แล้วประเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็คือที่อยู่บนรถกับ ข้างล่างก็ ประมาณ 20,000 แล้วนะครับผมที่ยังไม่ออกมาจากป่าอีกและคนรอซื้อที่อื่นอีก เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ ตกเป็นเงินกี่แสนนะครับต่อวัน สวัสดีครับผม ไป ปิ๊ก วันนี้นะครับ ก็อยู่กับคลิปที่เกี่ยวกับเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะในภาคกลางนะครับผมภาษาภาคกลางก็คือ ทางภาคกลางเขาเรียกว่าเห็ดเผาะแต่ทางภาคเหนือเขาเรียก เห็ดถอบนะครับ และวันนี้ผมก็ได้เก็บมาก็ได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าน้อยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ประมาณ เมื่อวานผมได้12 ลิตรนะครับผม12 ลิตร เมื่อวานทางแม่ค้าเขาซื้อกันอยู่ประมาณอยู่ที่ราคาอยู่ที่220นะครับ แล้ววันนี้ แม่ค้าจะซื้อเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่คลิปนี้ผมจะพาไปดูว่า ในหนึ่งวันเนี่ยเงินเข้ามาในปากหรือว่าแม่ค้าเขาเอาเงินเข้ามาซื้อเห็ดถอบเนี่ย ตกเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมนี่แหละคำนวณเองว่ามันตกอยู่ที่วันหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแสนๆนั่นแหละ ต่อวันนะครับ ไม่ใช่เป็นเดือนนะครับต่อวันเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าที่เดียวนะครับผมส่วนที่ที่ผมจะไป ถามแม่ค้านั่นก็คือจุดที่ผมจะผ่านไปแล้วก็จะกลับบ้านเป็นจุดเป็นจุดจนถึงบ้าน แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเห็ดถอบออกมาเนี่ย ผมว่าเงินเข้า ในป่าเนี่ยเข้ามาในป่าเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนสองแสนนะครับเพราะว่าหนึ่งอำเภอเนี่ยอย่างเช่นอำเภออมก๋อยที่ผมอยู่เนี่ย ก็คือมันจะมีหลายหมู่บ้านมากเลยแล้วก็แต่ละคนก็จะได้แบบ5 ลิตร6 ลิตร10 ลิตรก็รวมไปแล้วผมว่าแต่ละวันเนี่ย เงินที่ ได้จากการซื้อขายเห็ดถอบเนี่ยผมว่าวันวันเป็นแสนเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศการซื้อขายเห็ดถอบกันในแต่ละวันนะครับผมว่า วันนี้ราคาเท่าไหร่และแม่ค้าแต่ละคนได้กัน กี่ถัง เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปดูกันนะครับผมว่า ยังไม่มีใครที่จะคิดแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมคิดไปพร้อมกันเลยว่าแต่ละวันเนี่ยเห็ดถอบอ่ะ เขาใช้เงินเท่าไหร่ซื้อแล้วก็ ชาวบ้านเขาได้เงินกันเท่าไหร่แต่ละวันแต่ละวัน ได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ ความสามารถของคนไปหานะครับผมแต่ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู แม่ค้าแต่ละจุดว่า ได้กันเยอะขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยว ก็ไปดูพร้อมกันเลยเมื่อกี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่า ราคาตกอยู่ที่210หรือว่า20นี่แหละท่านผู้ชม นี่นะครับผม ก็คืออันนี้ยังไม่ได้ ตวงนะครับผมว่าน่าจะเยอะอยู่แหละ ดูบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็คือจุดนี้ จุดแรกที่ผมพามาดูก็คือได้ไปแล้ว20กว่าลิตรนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ได้ ที่เรายังไม่ได้ตวงก็มีเยอะอยู่ผมว่าจุดแรกก็ ท่านผู้ชมลองคำนวณดูนะครับ ประมาณ20ลิตรลิตรละ220แต่ผมคำนวณไม่ทันนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคำนวณเอง โอเคเดี๋ยวผมพาไปจุดที่2กันต่อตอนนี้ก็มาอยู่กันจุดที่2นะครับผมที่มีการรับซื้อเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบนะครับ ตอนนี้ พ่อค้าเขาได้ไปแล้ว2ถังนะครับ นี่ครับในรถก็มีแล้ว1ถัง1ถังก็คือมี20ลิตรนะครับผมจุดที่2พ่อค้าเขาบอกว่าได้ประมาณ4ถังนะครับผมแต่ อยู่ในป่าอีกไม่รู้กี่ถังนะครับจะออกมาอยู่เดี๋ยวไปดูจุดที่3ที่4ที่5กว่าจะถึงบ้านผมว่ามีเป็น10จุดนั่นแหละโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อตอนนี้ก็มาอยู่กันจุดที่3นะครับผม จุดที่3ก็คือ พ่อหลวงบ้านโป่งของเรานี่นะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วได้อะไรบ้าง
ประมาณ4 ถัง
ประมาณ4ถังนะครับ4ถังตกเป็นเงิน ประมาณนะครับโดยประมาณ
อ๋อประมาณ นี่ก็
ถังหนึ่งนี่ประมาณ
ถัง
หมื่น
ปันไปเนาะ4,000 ปลายถัง
ถังหนึ่งนี่
ประมาณ20,000แล้วประเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็คือที่อยู่บนรถกับ ข้างล่างก็ ประมาณ 20,000 แล้วนะครับผมที่ยังไม่ออกมาจากป่าอีกและคนรอซื้อที่อื่นอีก เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ ตกเป็นเงินกี่แสนนะครับต่อวันกับการ มาเห็ดถอบแล้วก็พ่อค้าเข้ามาซื้อนะครับผมขอบคุณพ่อหลวงครับผม
ครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็คือพ่อค้าเขาไม่เข้ามาซื้อกันนะครับแต่เขารออยู่ที่บ้าน วันนี้ก็เจออยู่แค่3จุดแต่คนที่อยู่ข้างในก็ยังไม่ออกมาอีกมากมายนะครับแต่ละคนก็ 5-6 ลิตรขึ้นไป เมื่อกี้ก็ถามมา3จุด ก็ลองคำนวณดูเองนะครับว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อกี้เจอกับพ่อหลวงที่เขา เป็นพ่อหลวงของเขตป่าแห่งนี้นะครับผมนี่ป่าแห่งนี้ก็คือเขตบ้านโป่งตำบลยางเปียงของเรานะครับผมอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพ่อหลวงเขาบอกว่าเงินเนี่ยเข้าหมุนเข้าหมุนออกกับการซื้อเห็ดถอบเนี่ย เกือบล้านนะครับผมเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ย พ่อค้าเข้ามารับซื้อเนี่ยประมาณแสนสองแสน ต่อวันนะครับ ซึ่ง ระยะของการ หาเห็ดก็จะไม่ถึงเดือนนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แค่นั้นแหละ และอีกอย่างนะครับก็คือผมสำรวจดูที่อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่า เงินที่เข้ามาแต่ละปีกับการหาเห็ดถอบเนี่ยผมว่า อันนี้แค่พื้นที่ที่ผม เข้าถึงนะครับ มีอีกหลายที่เลยที่ทั้งอำเภอเนี่ยของอมก๋อยเนี่ยผมว่าเห็ดออกฤดูเห็ดออกเนี่ยเงินจะเข้ามา ก็ พอควรอยู่นะครับผมว่า โอเคคลิปนี้ผมว่าก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผม เพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อาจจะมีสาระนิดหน่อยบันเทิงนิดๆก็ จะปนกันอยู่ในคลิปของผมนะครับผม แต่ยังไงก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้กันจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับผมไปปิ๊ก ไปปิ๊กนะครับผม และตอนนี้ผมก็จะ ปิ๊กแล้วนะครับผมไปปิ๊ก